ข่าวแรกไม่เสียเวลานะคะ เราไป dance กับพี่กั้งแหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจับจื้อดูจื้อดูจื้อตึบอืมนะคะ เมื่อวานอยู่กับพี่กั้งจนแบบจะเต้นเพลงนี้ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงพี่กันค่ะ จริง ๆ แล้วพี่กันกับพี่กั้งนี่เขาเป็นสายรหัสเดียวกันนะคะ หมายถึงว่าเลขสามเหมือนกันนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้มีอัดรายการใหม่ชื่อว่า Red Carpet ค่ะ พี่กันก็ไปโชว์นะคะสี่แผ่นดิน The Musical นะคะ ส่วนพี่กั้งก็ไปโชว์ซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าจับแหมดูท่าคือฟังเพลงนี้ให้ดีนะคะ การันตีได้ว่าดังแน่นอนนะคะ มันนึกถึงสมัยเราแบบเอ่อเพลงยุค อาร์ เอส เฟื่องฟูสมัยนู้นนะคะ แบบนาวินตงนาวินต้าอะไรเงี้ยคล้ายๆกลิ่นอายแบบพอเข้ากันเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงเรื่องบ้านของพี่กันด้วยนะคะ กังกะกั้งกันกั้งนะคะซึ่งเนื่องมาจากอันนี้เป็นการแก้มือค่ะ เพราะว่าวันที่เอ่อเปิดละครเวทีสี่แผ่นดินสัมภาษณ์พี่กันมาเกี่ยวกับทิสานะคะ แต่ปรากฏว่าฟุตมันหายไปหมายถึงตัวข่าวนะคะ ก็เลยไปแก้มือมาให้แฟนๆได้ดูกันค่ะ ว่าแล้วเราไปแดนซ์กับกั้ง แล้วเราก็ไปซึ้งกินใจนะคะ กับพี่กันจากสี่แผ่นดิน The Musical ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห วันนี้ได้ดูโชว์ครั้งแรกของกั้งด้วย
ครับผมเป็นไงบ้างครับจับฉันคงฉันคงต้องจับ
จับ ชอบเพลงนี้อ่ะ
สักทีนะโอ้ยขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวคงต้องโหลดละ
โอ้ยโหลดเลยครับ
ค่ะเป็นไงคะความรู้สึกได้โชว์ครั้งแรก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับก็ก็มีฟิตซ้อมตั้งแต่เมื่อคืนเลยเมื่อคืนก็ซ้อมถึงดึกเลยครับผมวันนี้ก็อยากทำให้ได้เต็มที่เพราะว่าจะเป็นโชว์แรกที่คนดูได้เห็นด้วยครับ
อ่าอืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะกับรายการ Red Carpet ยี่สิบหกเนาะ
Red Carpet The Red Carpet ครับผมวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับผมถ้าเป็นช่วงนั้นจริงๆแล้วก็จะใกล้วันอ่าคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมก็อยากให้คนดูดูอันนั้นก่อนเป็นเหมือนน้ำจิ้มอ่าแล้วก็วันจริงครับผมเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ อืม อ่า ไปซ้อมกันเลย
ใช่ครับผม
ค่ะชอบภาพมัน choreographer นี่เขาจัดเต็มเหมือนกันนะ
ฮะฮะจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยวจะไปลองซ้อมที่บ้านอ่า
ได้ครับอันเมื่อกี้ที่เราได้เห็นแบบว่าเอ้ยมีลูกเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่า
อืม
character ที่แบบขี้เล่น
ค่ะ
ครับผมแล้วก็แบบว่าออกออกเหมือนแบบขอใจเธอแลกเบอร์โทรที่มันแบบตื้อๆนิดนึงโจ๊ะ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 อ่า
คุณใจจะมาโจะเนาะ
ก็มีอะครับมีมุมแล้วก็ตอนแรกเปิดก็แบบ yeah come on อะไรเงี้ยมันก็แบบดูเป็นเท่ๆใช่ครับคือมันมีทุก
อ่า
character ก็ด้วยดีซ่าก็แบบเซ็กซี่นะครับผม
อืมแต่ว่าหนึ่งมิถุนายนนี้
ครับหนึ่งมิถุนายนนี้มีหนังสือ Men's Health ครับจะวางแผงแล้วนะครับก็อยากให้ทุกๆคนนะฮะได้ไปอุดหนุนครับผมเพราะว่าไม่ได้มีแค่การมีพี่เต้อยู่ข้างในนั้นด้วยอืม
ค่ะ อ่าค่ะคือพี่กั้งนี่เป็นปกแต่พี่เต้อยู่ข้างใน
ครับ อยู่ด้วยกันครับครับผม
ค่ะ ซิกแพคนี่กี่ลอนนะฮะ
โอ้กี่รอน <laughs> ผมหรือเปล่ากี่รอนขนาดนั้นเชียวก็ต้องติดตามดูฮะครับ
อ่า แสดงว่าพี่กั้งมาแนวเซ็กซี่แล้ว
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ค่ะ
อย่างเพลงเพลงจับเนี่ยเราก็คือมีแค่ character เซ็กซี่แต่ว่าขี้เล่นหรือว่าเป็นอะไรอย่างอื่นเราก็ยังอยู่ฮะ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ทำงานหนักแฟนคลับเป็นห่วงพี่กั้งค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงแล้วก็เห็นแฟนคลับมาตามเราหรือว่าตาม
ยังตามอยู่เลย
<laughs> ตอนเราซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังมารออยู่ก็ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจที่ดีจริงๆครับ
ค่ะ ก็ นี่ค่ะ สวัสดีเล็กค่ะเป็ดด้วย
ใช่ครับผม The Red Carpet สมรภูมิพรมแดง
โอ้โห ดีจังเลยรายการนี้เกี่ยวกับเป็ดเนาะ เป็ดกับเอาเหรอ
เกี่ยวกับเป็ดเลยเกี่ยวกับรางวัลต่างๆครับผมที่เขามา
อ๋อ
มาประชันกันระหว่างเหล่าดาราต่างๆก็เป็นเทปแรกในในการประเดิมเราของผมด้วยแล้วก็มี
อืม
ศิลปินดารามากมายในวันนี้นะครับมีน้องกั้งด้วยนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ น้องกั้ง
หลายคนมาก
โอ้
นะฮะ
ไว้แต่มาเชียร์พี่กันว่าพี่กันโชว์สี่แผ่นดินไงอืม
ใช่ครับน้องกั้งก็โชว์ครับซิงเกิลใหม่นะครับของกันก็โชว์สี่แผ่นดินเป็นเพลงเป็นเพลงจากละครเวทีเลยชื่อเพลงพลอยนะครับผม
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ เพลงพลอย
ใช่ครับเป็นชื่อเพลงของของเพลงที่
ค่ะ
ชื่อชื่อแม่พลอยในเรื่องซึ่งวันนี้ก็มาร้องเป็น
อ๋อ
sample ให้กับแฟนๆได้ฟังกัน
ค่ะลองให้พี่พลอยเชอร์มานด้วย
ไม่ใช่
แซวเล่น
แม่พลอยแม่พลอยในสี่แผ่นดินนะครับผม
อืม แล้วเหงาไหมคะเนี่ย
เหงาที่สุดครับได้รางวัลมาด้วยโอ้โห
ต้องรอดูในรายการว่าเป็นยังไง
ใช่ นะครับผม
อ่ะส่วนพี่กันเดี๋ยวรีบไปซ้อมสี่แผ่นดินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปซ้อมต่อครับผมเป็นคุณเปรมต่อนะฮะก็ให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ อ้วนสัมภาษณ์ตามเขาหน่อย
สัมภาษณ์
เรื่องบ้านเรื่องบ้าน
อ๋อเรื่องบ้านครับ
อ่าเป็นไงคะ ตอนนี้เต็มรูปแบบหรือยังคะบ้าน
ดีใจดีใจครับก็ก็พร้อมเกือบ ทุกอย่างแล้วพยายามพยายามดูส่วนที่เราต้องใช้สอยต่างๆเรื่องของมุมไหนที่ยังขาดก็พยายามเติมให้เต็มนะครับผมแล้วก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ที่ได้กลับบ้านมันเหมือนเป็นเป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยแล้วก็ทุกครั้งที่เรากลับงานเอ่อกลับบ้านจากทำงานเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือบ้านของเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่กับบ้านของเรา
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ห้องอัดมีคนใช้บริการบ้างยังคะ
เริ่มซ้อมแล้วครับก็เป็นเพื่อนๆวงเฟรนมามาเริ่มซ้อมแล้วงานจะมีงานอีเวนต์กันอีกไม่นานนี้ก็มาใช้ห้องซ้อมที่นี่เลย
อ่า อ่า วันที่สามเอ็ดไงสุพรรณ
ใช่ครับผมถ้าเกิดบ้านเรียนเชิญนะฮะ
อืม ไปได้ใช่ไหมคะ
ไปครับไปครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ แฟนคลับพี่กันก็รอไปดูได้คอนเสิร์ตนะคะ ที่สุพรรณบุรีบ้านเกิดเขาวันพรุ่งนี้ค่ะ วันเสาร์นะคะ ที่โรงละครแห่งชาติประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ ส่วนพี่กั้งก็ติดตามดู เอ็ม วี ได้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะ